ยังกินนะ
กินเลย
ก็คือจะกินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ
กินก่อนนะกินก่อนกินก่อน
อย่าให้เขาทำเลยเดี๋ยวพิธีกรเขาลำบากสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบัฟแดกนะครับรายการที่จะตลกแดกกับแขกรับเชิญนะครับ วันนี้เรามาพบกับพวกเราครับ Lomosonic ครับอย่าลำบากพิธีกรเลยครับแนะนำตัว
ดีกว่าดีกว่าสวัสดีครับผมออโต้ครับ Lomosonic มือกลองครับ
ผมบอยนักร้องนำครับ
ผมป้อมนะมือกีตาร์
ปิติครับมือกีตาร์ครับ
ก็วันนี้เราจะมาโปรโมทเพลงใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
เฮ้ย
ชื่อว่าเพลงว่ายังไม่กลับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Point of No Return นะครับซึ่งได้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 เป็น featuring กับไม้เมืองนะครับเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นหมุดหมายที่สำคัญของวงครับ จะพูดได้ยัง
ได้
เชิญนะเชิญสำเร็จแล้วฮะเรียบร้อยผมกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้บอก
ยังไม่กลับครับ
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
แล้ววันนี้จะกลับไหม
ต้องกลับแล้วครับ
ต่อเปล่าต่อเปล่า
ต่ออะไรเรากินน้ำเปล่ากัน
วันนี้เรากินกาแฟกัน
เออใช่ใช่เรากินกาแฟ
ไปพูดอย่างเงี้ย
เรามาชน
โอ้แบบว่า เอาไปเลยครับโอ้
คนคนยี่ชนกาแฟ
ไม่จริงๆแล้วคือผมไปนั่งนั่งสังเกตดูจากชื่อเพลงเนี้ยประโยคสุดท้ายของเพลงหลงทางครับ
อ่าเพลงหลงทาง
อ๋อมันคือคำนี้
เหรอ
มันคือชื่อเพลงนี้
แต่ว่าประโยคบรรทัดสุดท้ายของเพลงหลงทาง
อ๋อ
ร้องว่าอะไรครับ
โห
หลงทาง
ไม่ได้แน่นอน
ผมฟังทุกวัน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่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 
อันนั้นได้ฟรีมา
กูซื้อ
ไม่แต่ต้องให้เครดิตเขาเขาสองคนนะครับเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่ตอนที่
ผมตั้งแต่ Lomosonic
เขาเป็นแฟนเพลง
ตัวแค่นี้อยู่เลยนะ
เด็กไปเด็กไป
นอนนอนอยู่นอนอยู่ไม่อันนี้เคยอันนี้เคยเล่าให้บอยฟังนะเคยไปดูบอยตั้งแต่ Big Mountain เวที District ไนน์ ที่มีไม่กี่คนนะก็มีพี่เนี่ย
กองฟางกองฟาง
ใช่คือเดินไปดูแป๊บเดียววงเฮียอะไรวะแล้วพี่ก็เดินออกเลย
ก็เลยตีซึ้งเลยโอ้นี่ก็
ตอนนี้มีกี่มีกี่อัลบั้มแล้วนะโลโมอ่ะ
กำลังจะหก
กำลังจะหกอ่า
หมายถึงว่าแกงเนี่ยกำลังจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ยังไม่ชงเลยว่ะ
แสดงว่ากาแฟเราเริ่มได้ได้ได้ผลแล้ว
สมมุติถ้าไม่ใช้ชื่อ Lomosonic จะใช้ชื่ออะไร
เอาชื่อเก่าไหม
เออชื่อเก่าชื่อเก่า
ชื่อเก่าแมงแมลงสาบห้าร้อยกิก
What What the fuck เฮ้ยทำไมไม่ใช่ชื่อ
อะไรนะแมลงสาบ
ห้าร้อยกิก
ห้าร้อยกิก
ใช่
ทำไมไม่ใช่ชื่อนี้วะ
เออชื่อนี้ดีกว่านะ
เคยเกือบใช้ครับ
กูว่าชื่อนี้คนจำ
มันไม่น่าเป็นทางที่ดีหรอ
แบบว่าวงวงเฮียอะไรวะ
ไม่มันจะยากเวลาแบบสมมุติจะ introduce ขึ้นขึ้นเวทีวงต่อไปพบกับแมลงสาบห้าร้อยกิก
ได้ไม่แล้วแบบทุกคนแต่งชุดแมงสาบมา
ไอ้อย่างนี้ต้องเปลี่ยนเลยนะตอนบอยบอดี้เซิร์ฟเรายืนพวกเราแมลงสาบห้าร้อยกิก
ขอกูสั่นขอกูสั่นหนวดด้วย
เฮ้ยลองลองได้ป่ะ
แมลงสาบอ๋อชื่อ
ห้าร้อยกิก
ต้องได้เงินก่อนอะ ผมเพิ่ง
เดี๋ยวข้าวมื้อนี้พวกพี่เลี้ยงเอง
เฮ้ยจริงเนี่ย
เฮ้ยจริงๆชวนมาถ่ายแล้วให้พวกพวกผมจ่ายด้วยเหรอ
ใช่ปกติพี่ให้แขกจ่าย
ไอ้เหี้ยวันว่ะ
อ้าวมึงมึงพูดชื่อรายการเมื่อกี้บัฟแดกตลกแดกกับแขกรับเชิญ
อ๋อ เออดีว่ะ
ฝากบอกพี่อาร์หน่อยว่าหลังไม่รับนะ
แต่ในรายการเราจะตัดช่วงนี้ออกเพราะเดี๋ยวแขกคนอื่นรู้
อ่ะขอขอหนึ่งหนึ่งที
แมลงสาบอร่อยแก่เงี้ยเหรอ พอ
ชอบ กูชอบ
เหมือนมึงชอบคนเดียว
ถ้าสมมุติว่าในวงอ่ะให้สลับตำแหน่งกันเล่นจะเล่นอะไรกันบ้างอ่ะอย่างอย่างอย่างออโต้ถ้าไม่เล่นกลอง
ผมอยากเล่นเบสนะเพราะจริงๆอยู่วงแรกกับเพื่อนนะเล่นเบสเคยเล่นเบสมาก่อน
แล้วไม่ไปเล่นกลอง
วันนั้นเล่นเบสแล้วมือกลองไม่มาเพื่อนในวงก็บอกมึงไปตีกลองสิ ก็ตีได้ก็ตีกลองเลย
ก็ตีกลองยาวมา
ไม่ได้ตีกลองยาวตีกลองชุด
ส่งไปหวานเจี๊ยบ
แล้วถ้าถ้าบอย
ผมอยากตีกลองครับ
เหรอ
จริง
ซึ่งซึ่งก็ตีตีเป็นไหม
เป็นตีเป็น
ตีกลองแล้วนะ
ใช่เขาไม่บนเวที
อ๋อก็ตีตีเป็นแต่เคยเห็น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 บอยตีอยู่
ตีกลอง พี่ไปกับผมเมื่อไหร่
ตีกลองแหละเออ
ป้อมมาป้อม
ผมก็อยากตีกลองเหมือนกัน
อ่ะปิติปิติ
ก็ตีกลองครับ
เรื่องคนอยากตีกลอง
แต่เขาเขาบอกว่าคนที่ตีกลองเก่งคือต้องตีกลองดัง
ก็ขอมาแบบให้มันแนะนำไง
ไม่ไม่เขากำลังคุยอยู่มึงออกไปก่อน
เจ้าของร้าน
อันนี้เจ้าของร้าน ยืนยืนไหนยืนไหนไปยืนนอกนอกกระจกไหมแล้วเปิดหน้าต่าง อันนี้เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเป็น
ตี้
ตี้เป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่ประถมเลย ซีกันซีกันเขาอยากรู้ว่าเปียอูมีที่มาไง
เปียอูเป็นชื่ออากงครับ
เปียอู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 
เขาจะ
ไม่ได้ก็พูดชื่อร้านโปรโมทให้ กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
เอ่อถ้าเปิดจริงๆก็ประมาณสักเจ็ดสิบ
ไม่ไม่อายุมึงกี่ปีแล้ว
มีเรื่องกับพิธีกรนะ
เจ็ดสิบ
ใช่เมื่อก่อนอยู่ตรงหน้าปากซอยราชวินิตบางแก้ว
อ่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ในซอย
ย้ายมาอยู่นี่ในซอยราชวินิตก็ เอ่อประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
อ่าก็ search ใน Google ได้
ได้ครับ
ปกติเมนูที่แนะนำมีอะไรบ้างที่แบบว่าอยากอยากแบบแนะนำ
ก็ต้องทานเป็ดพะโล้ครับ
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้สั่ง
นี่กูถึงบอกว่าทำไมไม่สั่งเป็ดพะโล้กัน
มาเรียกเป็ดพะโล้ก็มันประกายก็มีการตัดเม็ดนี่ก็ถูกต้องครับ
อัดเม็ด
เราก็เก่งครับพี่หลบเมนูแนะนำได้เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวสั่งเพิ่มได้เพราะเดี๋ยวเราจะสั่งทุกเมนูที่มีอยู่อย่างละจานเมื่อกี้บอยเปิดดูกี่เมนูนะ
แปดร้อยแปดร้อยเจ็ด
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ให้ตี้ฝากร้านหน่อยอีกที
ก็ฝากร้านด้วยครับ
โอเค อันนี้คือเป็ดกระเทียม เป็ดกระเทียมที่ แต่ว่าอร่อย จริงๆอยากกินเป็ดพะโล้มากกว่า
ก็คือมึงบอกว่าเป็ดกระเทียมไม่อร่อย
อร่อยแต่ว่าอยากกินเป็ดพะโล้มากกว่า
แต่เนี้ยห่อหมกอร่อยมีใครได้ชิมป่ะ
ยังครับ
ชิมอะไรนี้เราถามเมนูที่ไม่ชอบดีกว่า ปิดติไม่ชอบกินอะไร
ข้าวเปล่า
เสียเวลามากเลย ก็คือจังหวะดีมากคือข้าวเปล่ามาแล้ว อ่ะของมึงคนเดียวเลย เอาเอาดีๆเอาดีๆ แบบไม่ถูกกับอะไรแบบกินกินอะไรได้แบบ
เหมือนเหมือนพ่อเลยอ่าเหมือนพ่อผม
พ่อชื่ออะไร
ผมผมว่าไม่ชอบไม่ชอบเมนูปลา
อ๋อ
ไม่ชอบเมนูปลา
พวกปลานึ่งปลาอะไรผม
เขาบอกไม่ชอบปลานึ่งเรามีปลา
แล้วปลาซ่องชอบไหมซ่อง
ซ่อง
ไม่มึงไม่เล่นเองว่ะ
อยู่ใกล้เองอยู่ใกล้เอง
อ่ะแล้วป้อมไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบน่าจะเป็นพวกแบบเอ่อ ขอโทษคนเพื่อนเพื่อนคนอีสานด้วยนะครับไม่ชอบปลาร้าดิบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสุกก็กินได้นะ
กินได้กินได้
ใช่
แล้วพฤหัสพอได้ไหม
เฮ้ย ช้อนช้อนช้อนให้หน่อย
อ่ะแล้วบอยบอยไม่ชอบกินอะไร
ไม่ชอบกินกับคนหลายใจเฮ้ยพี่เสกพี่เสกพี่เสก
มาทางมาทางเจ้าชู้
เอาต้มไม่ชอบ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ผมไม่ชอบกินแมงดา แมงดาแมงดานา
เผาอะเหรอ
แมงดานา
อ๋อที่ตัวเล็ก
ใช่ใช่แมงดานาแต่ว่าแมงดาทะเลกินได้
แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูที่กินตลอดสามารถกินได้ตลอดชีวิตเลยคืออะไร
แกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ดอีสาน
แกงเห็ดอีสานเนี่ย
ใช่แกงเห็ดอีสาน
เหรอคือชอบกินมาก
ก็ชอบกินนะผมว่ามันก็มันเป็น clear soup ที่อร่อยอ่ะ มีใบยะนางอะไรเงี้ยผมว่ามัน
ใบยะนางที่อยู่ตรงหน้ารถนี่ป่ะ
อันนั้น
ไม่ยะนาง
เรือเรือไม่ยะนาง
เยี่ยม เล่นแล้วขับรถกลับลำบากอ่ะบอกเลย
อ่ะบอยบอยถ้าหนึ่งเมนูที่สามารถกินได้ตลอดเลยชีวิต
แกงจืดเต้าหู้หมูสับครับ
เฮ้ยนี่แบบ basic เลยนะ
basic
กิน clean
กิน clean เลยแล้วป้อมอ่ะ
ถ้ากินได้กินได้ตลอดทุกวันจริงๆนะสุกี้แห้งเนื้อครับ
สุกี้แห้งเนื้อ
เนื้อวัว
เนื้ออะไร
เนื้อวัว
เนื้อวัว ไข่เจียวกุ้งสับครับ
ไข่เจียวกุ้งสับ
เออเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะแล้วของมึงอ่ะ ของมึงถ้ามึงไม่ใช่เมียคนนี้มึงจะเป็น อ่ะเป็นเมียมีเมีย
ไม่ใช่เอาอาหารอาหาร
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ถามละไม่ไม่หนุกไม่หนุก
อันนี้เดี๋ยวถามสมมุติว่าถ้าไม่เล่นดนตรีแล้วอะ แต่ละคนจะ
ก็เขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่
มันเป็นแบบว่าอยากรู้ไงว่าแบบว่าถ้าไม่ทำ
เป็นไปไม่ได้เนี่ยเหมือนกูถามมึงถ้ามึงไม่มีเมียคนนี้มึงมีคนมีเมียคนไหนตอบได้ปะ
กูมีคนเดียว
ไม่ได้เห็นปะมึงก็ตอบไม่ได้
มันเป็นอาชีพไง
หรือหรือให้กูตอบ
ไม่ไม่ใช่
ให้กูตอบแทนมึงปะ
อะไร
ว่ามึงมีเมียคนไหน
ไม่เอาไม่เอา
เอาพวกอาชีพมันเปลี่ยนกันได้
อ่า ชอบอะไรใช่ไหมแบบเหมือนว่าถ้าไม่ใช่อาชีพนี้
แต่เมียเราเปลี่ยนไม่ได้ต้องคนเดียวเท่านั้น
หรอแต่วันนั้นกูเห็นมึงก็ไม่ไม่ใช่คนนี้นะ
ทำไมมึงไม่ห้าม
ห้ามได้ไงกูไม่ได้ไป
มีอย่าง
อ่ะสมมติสมมติไม่ไม่ไม่ได้เล่นดนตรีแล้วอะทำทำแต่อยากไปทำอะไรดีกว่าเอาเอาที่ออโต้ก่อนแล้วกัน
ผมเหรอ ผมอยากไป อยากทำร้านอาหาร แบบเมนูไม่ซ้ำกันแบบแล้วแต่
ทุกวันน่ะเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ผมอยากเป็นเชฟแบบว่าเอาแต่ใจตัวเอง
โอมากาเสะฮะ
มีโต๊ะสองโต๊ะ
ก็คือกะไม่เอารวยเลย
ขายแม่งแพงๆเลย
บอยอ่ะ
อยากเปิดฟาร์มครับ
ฟาร์มอะไร
มาเพราะช่วงนี้ดูซีรีส์อันนี้ไงคาวบอย
ฟาร์มม้าอย่างเงี้ย
อยากขี่ม้า
อ๋อคาวบอย
อยากขี่ม้าอยากขี่ม้าต้อนวัว
เป็นแนวแบบคาวบอย
แบบคาวบอยเอาเป็นทำทำไร่ทำไร่
ขี่ม้าจริงๆมั้ย
เคยครับ
อ่าจุกไหมเวลาขี่ม้า ไม่ใช่มันมัน
พี่จะถาม
ถามความไม่รู้ไง
ว่าจุกไหมเนี่ยกูไม่ได้นึกถึงขี่ม้าเลย
จริงอันนี้อันนี้ถามจริง
เจ็บพี่น่าจะเจ็บแหละ
อ่ะแล้วป้อมป้อม
ผมน่าจะมีไปทำแกปเยียของตัวเองก่อนคือไปไปว่างๆอยู่ไม่ทำหาอะไรเลยสักปีหนึ่งเออแล้วค่อยคิดอีกหลังทีหลังว่าจะทำอะไรครับ
คือชอบชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอชอบว่างๆ
ก็ไม่เชิงว่าเที่ยวหรอกครับอาจจะไม่เที่ยวเลย
อยู่ห้องอย่างเงี้ยอยู่บ้านอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะแล้วปิติ
ครับผมผมก็อยู่บ้านพี่ปอ
ก็อยู่ข้างๆกัน
แล้วมึงอ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่ทำรายการแล้วจะไปทำอะไร
ก็น่าจะแบบ เตะบอลเดินสายอะไรอย่างงี้
เฮ้ยทำทำไมไม่ไปให้ทันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงนะ
ไม่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ถึงแต่มุกมุกมันไม่ได้หาขนาดนั้น
ช็อกเลย
เคยมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรในบอลเล่นคอนเสิร์ตป่ะ
ปกติคืออะไร
ไม่แบบไม่ไม่ปกติแล้ว
ส่วนส่วนมากจะแปลก
แบบว่าเวลาไปโชว์แบบแล้วแบบเจอคนแปลกๆหรือเหตุการณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมจะจะจะแชร์ตอนนี้แบบมีครั้งหนึ่งบนเวทีครับ
อืม
ก็โดดๆแหละ แต่เวลาโดดอ่ะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเวทีมันเริ่มแยก มันมันแบบว่ามันเหมือนมันไม่ได้ล็อกกัน
ไม่ได้ล็อก
เริ่มแล้วแบบว่าผมก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าเจ้าของเวทีอะไรเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยมันช่วยมาล็อกหน่อยเลยนะผมก็หันไปคุณลุงเป็นลุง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 เขาทำหน้าชัวร์เป็นไงล่ะ
ของกูดีของกูดี
แล้วเวทีมันเริ่มห่าง
นึกว่านึกว่ามือกับจะชมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เหี้ยห่างไปเรื่อยๆแล้วรู้
ว่าแบบ
พูดถึงเรื่องเพลงใหม่เลยดีกว่า
ตั้งแต่เปิดมารายการแบบเพลงใหม่
ยังไม่กลับเนี่ยตอนแรกเขียนมาแล้วก็คือหลงทางวงเล็บสองนั่นแหละ
แล้วเป็นไง
แต่ว่าก็ไปคุยกับ วันนั้นไป ซ้อม งานงานหนึ่งแล้วได้เจอกับพี่กบพี่แอด แกก็บอกว่ามันเหมือนมันยังขาด อะไรบางอย่างทีเนี้ยเราก็กลับมาดูเออมันก็มันก็ถูกพูดในมุมเดิมจริง ทีนี้เรามองในมุมลูกเราก็เลยคิดต่อไปว่าแล้วในมุมของแม่
อืม
เออเขามองยังไงก็เลยได้ ก็เลยกลับไปคิดถึงว่าปกติที่บ้านคือไม่ค่อยโรแมนติกกัน ไม่บอกรักไม่อะไรก็เลยถามว่า เออเนี่ย ทุกวันนี้ให้เงินแบบแบบส่งน้องเรียนจบแล้วทำทุกอย่างแล้วแบบ เออมองว่าแบบ มองว่ามองความสำเร็จหรือว่าอะไรยังไง เขาให้คำตอบมาประโยคนึงมันมันกึกมากคือแบบไม่ได้ต้องการให้ มึงไปมีแบบคอนเสิร์ตใหญ่ หรือว่าอะไรประมาณที่ที่พาไปหรอกอะไรเงี้ยแค่อยากให้กลับมากินข้าว
อืมอ๋อ
กลับมากินข้าว
กลับมาเจอพ่อแม่กลับมากิน
เนี่ยมันทุกอย่างมันมันย้อนกลับกลับไปเป็นคำร้องเลยนะ ในมุมมองของแม่ มันจะมีประโยคนึงที่แบบว่า ยังคงเฝ้ารอที่โต๊ะอาหารแล้วก็จานใบเดิม
อ๋อ
ทำไมต้องจานใบเดิมไม่มีตังค์ซื้อใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่
ผมขอเสริมของเพลงที่แล้วด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ดิ
เราจะปล่อยช่วงเทศกาลนะครับ
อืม
ก็ คือแบบหลายๆครั้งที่แบบช่วงเทศกาลทุกคนก็กลับบ้านกันกลับไปหาครอบครัว
วันหยุดยาวอะไรอย่างนี้
แต่ก็ความจริงเพลงนี้ก็ ตอนที่คุยกันว่าเราจะปล่อยช่วงเนี้ยผมก็นึกถึงกลุ่มกลุ่มคนนึงที่แบบว่า
ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับในวันหยุด
ไม่ได้กลับด้วยแล้วก็ก็อยากให้ ได้ฟังเพลงนี้ด้วย ก็ กลุ่มกลุ่มแบบอ่า
พนักงานห้าง
รถไฟใต้ดินด้วยอ่า
หมอ
คนขายตั๋วคนขับรถรถไฟใต้ดินรถ
เยอะแยะ
เออเยอะแยะตำรวจ
หมอก็พยาบาล
ใช่
เทศกาล
คนที่แบบต้องทำหน้าที่ใน
คนต้องจะใช่ ฮีโร่อะฮีโร่แบบว่าความจริงเราก็ไม่ได้เอ่ย เอ่ยถึงเขาด้วยก็แบบ
เข้าใจ
ก็เลยอยากมอบโอกาสนี้พูดถึงเขา
ซึ่ง เอ็ม วี มันจะ relate กับเพลงนี้
อันนี้คือ อันนี้เขา
เออไม่กูนึกว่า
หลายทีแล้วมึงอะ
เอ็ม วี
ไม่มีโอกาสได้พูดก็เลยขอโอกาสพูดหน่อยว่าอ๋อมันเกี่ยวกันด้วย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่จะบอกว่านี่เขาไปเล่นงานแต่งกูนี่เออแบบวงเราเอา
ไม่เอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นพูดเยอะแล้วเอาที่เพยัสเพยัส
โลโมไปเล่นงานแต่งมึงแต่ตอนที่มึงไปดูโลโมที่เพยัสอีกคนนึงกับอีกคนนึง
เพื่อนเพื่อนผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่ผู้หญิงมีผู้หญิงคนนึง
เป็นน้องของเพื่อนทีนึง
อ่าเขาชื่อว่า
ไม่พอ
อ่ะทีนี้พูดถึงคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ว่าจะมี
ฝากผลงาน
เดือนไหนกันยา
มายี่สิบกันยายนนี้ที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าล็อกวันไว้ก่อนแล้วกันแบบว่า
ยี่สิบกันยา
อยากรีบมาแจ้งเตือนว่าให้อยากให้ให้ให้แบบ save วันนั้นเอาไว้อะไรเงี้ยจะได้ไปสนุกกัน
แล้วก็ เอ็ม วี ด้วยที่อ่าน่าจะ on แล้ว
น่าจะ on แล้วตอนถ่ายนี่ยังไม่ on นะ
ใช่ยังไม่กลับไม่ถึงพวกมึงยังไม่กลับอีกเลยเนี่ย
ยังไม่จ่าย
ยังไม่
รอพี่จ่ายอยู่
อ่าคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่
ไปเจอเราด้วยเราก็ไปอยู่แล้วแหละ
ไปไป
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องได้บัตรฟรีแหละ พูดอะไรต้องได้แล้วแหละ
ฝากบอกทีมงานชื่อมาร์กนะฮะถ้าคนขอ
ต้อง
เวียต้องฝากฝาก
คือคือคือล็อกว่าไม่ให้เข้างานอะไรอย่างเงี้ย
ล็อกบัตรล็อกบัตร
อ่าแต่สถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตาม
บอกบอก
ในในลบเพจ Lomosonic เดี๋ยว
ใช่ครับดูตามเพจแล้วก็เอาจริงเราอยากให้ให้ให้ลองอยากรู้ตอนนี้อยากอยากอยากรู้ feedback เพลงใหม่มากกว่าซึ่งตอนตอนนี้
อืมโอเค
แล้วคือแต่ยังไงมันคงเล่นไม่ครบทุกเพลงป่ะ
โอ้พี่สงสารผมเพ้อเจ๊ไม่เหมือนมันมันมันก็โตมาด้วยกันในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เราก็ต้องมาขอเขาถ่ายรายการบัฟคงบัฟแก๊กอะไรเงี้ยเออ
บัฟแดก
บัฟแดกอะไรเงี้ยโด่งดังมีตึกมีทีมง
เช่า
อะไรเงี้ย
ไม่ได้ซื้อเอง
สักวันเดี๋ยวตลาดหลักทรัพย์แล้วก็อย่าลืมผมแล้วกันขอบคุณพี่ตั้งแต่
ไม่แต่พวกกูน่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่หลักทรัพย์
อ่าโอเคขอบคุณ Lomosonic เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ BUFF DAGS ตลกแดกกับแขกรับเชิญขอบคุณที่จ่ายมือนี้ด้วยครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะ basic แต่ย่างกุ้งแล้วมึงอ่ะมึงอะไรที่แบบเลียได้ตลอดชีวิตเอาเลียนะไม่เอากิน
ไม่เอากินนะ
มาแล้วมาแล้ว
มึงจะเอาแบบ on ได้หรือ on ไม่ได้
เอาแบบเซ็นเซอร์ได้
เซ็นเซอร์ได้โอ้โหงั้นก็งั้นก็ได้หมดแหละทั้งนั้นแหละ
อะไรอะไร
เอากินแล้วกันเอาไปแบบจะได้เข้ากับตีมน้ำพริกแค่หมูเย็นน้อย
โอ้อันนี้เดี๋ยวนี้ตัดออกเลย